ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบยังไม่มีครับโอ้โห ต้องเรียกให้ลูกดังครับ
สี่
ต่อไปเราจะทายเลขกันนะใครจะทายคนแรกออกพี่ละมนทายเลยค่ะเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งยังไม่มีค่ะ อ่าคนที่สอง
เลขอะไร
สาม
มานี่
เขาปั้นนะเขาปั้นทายเลขอะไรคะ
สาม
สามยังไม่ถูกครับลงโทษตัวเองโอเค อ่าข้าวตังอ่ะทายเลขอะไรคะ
เลขห้า
หมายเลขห้ายังไม่มีครับ อ้าวครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบยังไม่มีครับโอ้โห ต้องเรียกให้ลูกดังทักคืนเลย อ้าว
สี่สิบ
พี่ฟิวสี่สิบยังไม่มีครับอ่า
ยี่สิบสอง
พี่ดาวนี่ยี่สิบสองยังไม่มี
อาเซน
เอาเซน
ยี่สิบหกยี่สิบหก
เลขสิบสาม
เลขสิบสามยังไม่มีค่ะ เอา เขาปั้น
พม่า สามสิบ
สามสิบยังไม่มีครับ
เลข เลขสี่
เลขสี่ยังไม่มีครับ เอาละครับ
เลขเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าอ้าวครับถูกคนแรกเอาไปแบงค์ยี่สิบแบงค์แรกลูกเป็นของน้องคอปมาน้องคอปแต่แต่อย่าเดินข้ามมานะครับเอาดึงมาตามมือค่อยๆดึงค่อยๆดึงดึงมาข้างหน้าดึงมาข้างหน้าค่อยดึงโอโอเค เอา
วิ เก้าสิบเก้าบาท
พี่ฟิล
ไปต่อ สี่สิบสี่
สี่สี่ยังไม่มี พี่ดาวนี่
เก้าสิบ
เก้าสิบเจ็ดยังไม่มี
ปีประมาณ
อ่าพี่ละมน
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด ยังไม่มี
เราเราไปอาแฝง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยังไม่มีครับ
สิบสาม
สิบสามยังไม่มีครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้ายังไม่มีครับ พี่ฟิว
สามสิบสอง
สามสิบสองยังไม่มีครับ พี่ดาวนี่
แปด
แปดยังไม่มี เอาใครจะถูกคนที่สองเนาะ
สามสิบสี่
ดูดู
สาม สามสิบยังไม่มีค่ะ
พี่สามพูดมาค่ะ เอาท้ายป่าเร็ว อาการพอแล้ว
อ่าเขาปั้นแล้วไง
สามสิบ
สามสิบยังไม่มีครับ
ท้ายป่าเร็ว มาท้ายป่าเร็ว
เลขสี่
เลขสิบก็ยังไม่มีครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิบแล้วมีใกล้สิบแล้ว
สิบเอ็ด
นะครับอ่าสิบเอ็ดถูกครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อ่าพี่ฟิว
ว้าว
เลขห้า
เลขห้า
แล้วแบ่งหนึ่งร้อยเร็ว
เกือบถูกแล้วแต่ยังไม่ถูกคร
แล้วแบ่งหันึ่งร้อยสามแบงค์เร็ว
บ มีเลขห้าแต่ว่ามีเลขอะไรอีก ยังไม่ถูกครับ
มี ยี่สิบหนึ่ง
ยี่สิบหนึ่งโอ้ยังยี่สิบหนึ่งยังไม่มีค่ะพี่ละมุน ครับ
ยี่สิบหนึ่ง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยังไม่มีครับ
เจ็ด
สิบเจ็ดยังไม่มีครับ
สิบหก
สิบหกก็ยังไม่มีครับ
เอออย่าเอาตา
เลขสี่
เลขสี่ ยังไม่มีครับมีมีสี่ตัวหน้าอยู่ มีสี่เป็นตัวหน้าเอาสี่อะไรสี่อะไร
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดยังไม่มีครับ
หยุดเลยเขาบอกว่ามีสีทางหนา
มีสี่ข้างหน้านะมีสี่ข้างหน้า
สามสิบหก
สามสิบหกโอ้ยเกือบถูกแล้วพี่น้ำมนต์ไม่ถูกค่ะเอามีสามสิบอ่าสามสิบก็มีหลักสามสิบก็มี
สามสิบสี่
สามสิบสี่ยังไม่ถูกครับ
สิบแปด
สิบแปดยังไม่ถูกครับ
สามสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเกือบแล้วครับยังไม่ถูกครับใกล้ๆสามสิบเจ็ดครับใกล้สามสิบเจ็ดนี่แหละ
สามสิบหก
สามสิบหกไม่ถูกครับ
ขึ้นขึ้นไม่ใช่ลง
สามสิบแปด
สามสิบแปดยังไม่ถูกครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สามสิบแปดแล้ว อ้าวมีคนจะขโมยเงินแล้ว
สามสิบแปดแล้วอะไรสามสิบแปดแล้วสามอะไร
ห้า
ห้าอะไรคะห้าอะไร
ห้าอะไร
ห้าอะไร ห้าอะไรคะ
ได้
ห้าอะไรคะ
ห้าอะไร
ห้าหก
ห้าหกโอ้ยเกือบถูกแล้ว
เดี๋ยว
ยี่
ห้าอะไรห้าอะไรห้าอะไร ห้าอะไร
ห้าหก
ห้าหกถูกครับไม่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 ผิดผิดผิดยังไม่ถูกครับยังไม่ถูก
อ้าวยังไม่ถูกยังไม่ถูก
ยังไม่ถูกลูกยังไม่ถูก
มีห้ามีสี่ มีสาม
เอาห้าอะไรคะห้าอะไรเอาใกล้แล้วห้าอะไร
ห้าห้าสิบสี่
ห้าสี่ยังไม่ถูกครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห้าอะไรใกล้แล้วห้าอะไรใกล้แล้ว
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกยังไม่ถูกครับ ห้าอะไรห้าอะไร
ห้าสิบครับ
ห้าสิบยังไม่ถูกครับ พี่ตอนนี้เอาห้าอะไรห้าอะไรใกล้ๆห้าห้าสิบห้าถูกครับเอาแบงค์ร้อยแบงค์ที่สามแบงค์ร้อยแบงค์ที่สามลงอีกลงอีกลงอีก
สามสาม
ลงอีก
อันที่นี้
อ่านั่นแหละนั่นแหละอันที่สามลงอีกอันนึง
อันนี้
อ่านั่นแหละโอเค ดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง
โอเค
อ่าคนต่อไปเราอ่าพี่ละมนสีอะไรครับสีอะไร
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดยังไม่ถูกค่ะ
ไม่รู้แล้วสี่สิบอะไร
สี่สิบหก
ตอนนั้นมันยัง
อ่าสี่สิบหกถูกครับเย้อันที่สองลูกอันที่สอง
โอ้ ใบแดงอันที่สอง
ไอ้สองอะไรเก็บเก็บไว้แล้วค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึงจะขาดค่อยๆดึง
เก็บไว้แล้ว
ดึงข้างหน้าดึงข้างหน้า
ดูทางนี้
ดึงข้างหน้าลูก
โอ้ยยังไม่ได้เงินเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เงินเหมือนกัน
อ่าถือไว้อ่าคนต่อไปเอาเลขหลักเดียวเป็นเลขหลักเดียวเลขหลักเดียวเอาเลขหลักเดียว
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งยังไม่ถูก แล้วความว่าเลขหลักเดียวเลขหลักเดียว
เลข เลข แปด
เลขแปดยังไม่ถูกหาพี่ฟิว
เลขสาม
เลขสามยังไม่ถูก อ่าใครจะถูกเนาะ
เจ็ด
เจ็ดยังไม่ถูก เอาเชนลูกเลขเลขเลขตัวเดียวลูกเลขตัวเดียว
โอเค ได้ตัวเดียวอีกเลย
ยี่สิบสี่
ยี่สิบอ่าไม่ถูกลูก
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยังไม่ถูกลูกเอาเอาเลขสามสิบอะไรสามสิบอะไรคนต่อไปสามสิบอะไรเอาสามสิบอะไร สามสิบอะไรสามสิบอะไร
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดยังไม่ถูกครับ
สามสิบสี่
สามสิบสี่นะครับก็ยังไม่ถูกอ่ะพี่ฟิวสามสิบอะไรลูก
เลขสอง
เลขสองก็ถูกลูกใบร้อยแบงค์ร้อยลูก
นี่เหรอ
โอเคเย้ ตอบแบบฉีกเลย
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าถูกเอาแบงค์ยี่สิบข้างบนอ่ะเหลืออันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายหลักแปดนะคะหลักแปดนะคะ
เฮ้ยมันลงมา
อ่าเหลือเหลือแบงค์สุดท้ายค่ะแปดอะไรครับแปดสิบอะไรเบอร์เตีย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  อ่าแปดสิบอะไรคะแปดสิบอะไรคะ ไม่ถูกค่ะ
ไปเร็ว
แล้ว
อ่า
แปดสิบห้า
แปดสิบห้ายังไม่ถูกครับ
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าก็ยังไม่ถูกครับ
เอาพี่ทิวจะรู้
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเลยเอาค่ะ
ร้อยยี่สิบอีกแล้ว
อ่าจบแล้วจบบ๊ายบาย